สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องคนรักเห็ดนะครับ วันนี้ทางช่องจะมารีวิวนะครับ ชุดทดลองปลูกราคาประหยัดนะครับ ชุดนี้ที่เห็นนะครับคือราคารวมส่งเก็บเงินปลายทางที่199 บาทนะครับ ในชุดจะประกอบไปด้วยนะครับก้อนเชื้อเห็ดพร้อมใช้งานจำนวน 3 ก้อนนะครับ อายุของก้อนเชื้อเห็ดนะครับจะอยู่ได้ประมาณ 2 สัปดาห์หลังการรับของนะครับ สามารถทยอยทำได้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งที่ได้ไปก็จะเป็นนะครับฮอร์โมนเห็ดนะครับ ตัวนี้เอาไว้ผสมน้ำแช่ฟางข้าวหรือผสมน้ำราดวัสดุเพาะนะครับ เป็นตัวบำรุงของวัสดุเพาะนะครับ ต่อมานะครับที่ได้ไปก็เป็น อาหารเห็ดนะครับ ตัวนี้จะไว้คลุกเคล้ากับก้อนเชื้อเห็ดนะครับ ก่อนที่จะโรยลงวัสดุเพาะนะครับ ชุดนี้ นะครับ1ถุงผสมได้3ก้อนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือการเพาะปลูกนะครับ ก็จะได้เป็น3รูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพาะเห็ดฟางแบบตะกร้ากองเตี้ยหรือกองสูงนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการดูแลหลังการ เพาะปลูก นะครับ แล้วก็ในคู่มือนี้ก็จะมีการสรุปนะครับ เกี่ยวกับการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเห็ดฟางทั้งหมด 14 อาการไปให้นะครับ เราก็สามารถทำตามแล้วก็ศึกษาได้เลยนะครับ แต่ถ้า ทำแล้วไม่เข้าใจก็สามารถติดต่อกลับมาได้ที่เบอร์นะครับ 0939461946 นะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจชุดทดลองปลูกนี้นะครับ ราคา 199 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 0939461946 นะครับ ขอขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ